ตื่นมาคุย อ๋อ
เออไอดอลเลยนะ
ไอดอลเลยฮะ
เออเหรอฮะ
เรื่องสาวๆนี่
แล้วแกแก่ไปจะเป็นเก้งเหมือนหนุ่มไหมล่ะ
ไม่แน่ แต่ตอนนี้เขามีประเด็นข่าวว่าเรื่องท้องเลยใช่ไหม
ใช่ไม่คือเขาบอกว่ายังไม่ได้แต่งงานแต่ว่าไปปรึกษาคุณหมอเรื่องที่จะให้คุณเมย์เนี่ยตั้งท้อง
คืออายุอานามทั้งคู่ก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยแล้วอะ
อ๋อ
อืม
ครับผม
อืม
หนุ่มกรรชัยก็สี่สิบกว่าแล้วอะ
คนก็เลยมองว่าเอ๊ะนี่ยังไม่ได้แต่งงานเลยจะมาตั้งท้องอะไรมันจะเหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าหนุ่มคงไม่ได้แคร์หรอกนะ
เออ
รุ่นนี้แล้วอะ
ว่าจะแต่งหรือไม่แต่งแต่ประเด็นคือจะมีลูกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะมีมานานแล้วไม่ใช่เหรอ
จริงจริง
มีคนเราเวลามันมีเงินมันก็อยากมีลูกอยากมีลูกทุกคนทุกคนอยากจะมีลูก
อ่า
อ่ะถูก
หมด
อืม
แต่อายุอานามมันก็สี่สิบกว่าคุณ
ครับ
คุณเมย์เนี่ยเขาก็เคยเป็นซีสต์
ครับ
เขาเคยเป็นซีสต์เพราะเขาเคยไปผ่า
เอาเหรอ
ช็อกโกแลตซีดเหรอ
ไปช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยแล้วเขาเคยไปเอาออกเนี่ยเมื่อมันเอาออกปุ๊บการมีลูกเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก
ครับ
ตั้งแต่จริงๆแล้วคุณหนุ่มเนี่ยทุกวันนี้จะต้องกลับบ้านตรงเวลาไม่ใช่เพราะรักแฟนหรืออะไรนะฮะ
อืม
ครับ
ต้องกลับบ้านคุณเมย์บางทีก็อยู่ที่บ้านตัวเองบางทีก็มาที่บ้านคุณหนุ่มเนี่ยต้องกลับไปฉีดยา
อืม
ฉีดยาเพื่อบำรุงแบบว่าบำรุงบำรุงครรภ์อะบำรุงบำรุง
อ๋อ ในไข่อะไรอย่างงี้ป่ะ
เขาเขาไม่เรียกว่าบำรุงครรภ์สิ
เออ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ไม่เคยมี
ไม่ไม่คือคือ
ไม่เคยมีรังไข่อ่ะ
รังไข่
เคย
ภายในอ๋อ
<laughs>
มีแต่ไข่อย่างอื่นเออ
บำรุงภายในเออ
จริงเหรอต้องฉีดยาทุกวันเลยเหรอ
ต้องฉีดทุกวันฉีดที่ท้องอ่ะ
หรือว่าถ้าฉีดฉีดยาแบบนั้นเนี่ยบางทีการเตรียมตัวมีลูกแล้วไปหาหมอเขาต้องฉีดกระตุ้นไข่นะ
อืม
อ๋ออ๋อเอออาจจะเรียกกระตุ้นไข่
คือฉีดทุกวันทุกวันเนี่ยสิบสองเข็ม
อ่านั่นแหละนั่นแหละคือสิ่ง
ประมาณ
อ๋อ
ที่เขาทำ
นี้ใช่ไหม
เคยทำมาแล้วนี่
ธัญญา
เคยทำมาแล้วค่ะแต่ว่าไม่สำเร็จก็เลยต้องไปทำกับพี่สาวไง
เออ
อ๋อหมายถึงต้องฉีดทุกวันวัน
อืม
ใช่
ละ
ก็วันละเข็ม
เออ
ประมาณสิบถึงสิบสองวัน
นี่เกินแล้ว นี่ฉีดเกินแล้วนะ
เหรอคืออะไรคือทำทุกเดือนหรือว่า
ทำเขานับวันนะพี่เขานับวันแล้วก็ฉีด
ก็น่าจะอันนี้หรือเปล่าก็คือ
เออ
ไม่และสรุปที่เป็นข่าวนี่คืออะไรยังไง
ทำทำหลอดแก้ว
ก็คือเป็นข่าวว่าเขาจะมีลูกก่อนแต่ง
ครับ
รุ่นนี้แล้วแบบว่ามันไม่ต้องแต่งแล้วละมั้ง
อืม
นึกออกป่ะรุ่นนี้อยู่แบบว่าเป็นแฟนกันหลายๆคนสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
อืม
เออนี่กี่ปีแล้วอะ
โอ้สิบกว่าปีสิบสองปีฮะสิบสอง
อืม
หนุ่มหนุ่มกรรชัยบอกว่าสิ้นปีอาจจะมีข่าวดีนะคุณผู้ชม
สิบสองสิบสามปี มันกี่สิ้นแล้วล่ะโธ่อย่าไปเอาอะไรกับอีเก้ง
ไม่คือ
อาจจะมีข่าวดีเรื่องลูกไง
เหรออาจจะมีข่าวดีเรื่องลูกอ่ะ
เออ
อาจารย์หนุ่มเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากท้องก่อนแต่งเหมือนพี่เปิ้ลนาคอนนะ
เป็นไปได้
อืม
ที่แบบว่าพอมีลูกก่อนแล้วค่อยแต่งอะไรอย่างงี้ป่ะเจ๊
แล้ว
ไม่
แต่จูงจูงลูกจูงลูกไปงานแต่งงานกันน่ารักดีนะ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
น่ารักสิ
เออ
เออ
น่ารักเนาะ
แบบพี่เปิ้ลนาคอนอะ
สมัยนี้นะเออมันไม่อย่าอย่าไปคิดเยอะคือตราบใดที่คุณรักกันนะก็ไม่มีคนอื่นเนี่ยนะแต่งเมื่อไหร่ก็ได้ผมว่านะ
ถูกต้องครับผม
นะ
เออแต่ถ้าแต่ถ้าไปฉีดไอ้นั่นไม่ได้นะฉีด
หรือ
ฮะ
อะไรเขาเรียกว่าฉีดอะไรนะ
ฉีดไปยา
ฉีดอะไรกระตุ้นไข่แล้วเหรอ
ยากระตุ้นไข่อาจจะต้องลองดื่มหมอเสงดูเผื่อจะ
เ
อ่าถูก
เ
work เออ
ออใช
ออ
แห
อื
่
ม
ม
อาจจะช่วยคุณได้ในเรื่องการมีลูก
ผมชอบตอนนี้มากเลยเนี่ย
เอาไหมอ่ะ
<laughs> คือดื่มแล้วยิ่งมีสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะ
รู้สึกไหมสองสามวันที่ผ่านมา
คือผมเนี่ยเป็นคนอ้วนแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าพอดื่มนี่ทุกครั้งหน้าตาผมสดใสผมจัดเต็มนะคุณหมอเสง
อืม
คือเจอหมอเสงตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราที่เรา
ใช่ครับผม
talk กับหมอเสงและหมอเสงมารายการแล้วก็คิดในใจเอ๊ะมันจะ work เหรอสมุนไพรเนี่ยมันช่วยทำให้ไอ้ระบบข้างในมันดีขึ้น
ว่าหมอเสงจะโดนหนักหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ
โดนหลังทำอะไร
โดน
อะไร
โดนพ่นหนักหรือเปล่า
อ๋อตอนแรกไปเปิดบ้านหมอเสงไงเออแล้วก็ดูตู้เซฟไม่ใช่ประเด็นคือยาของเขาเนี่ยมันดีจริง
อ๋อ อืม
ครับผม
เออเราก็เลยมาแบ่งปันในเช้าวันนี้เมื่อกี้ธัญญาพูดถึงเรื่องการมีลูก
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะได้ข่าวว่ายังไงนะ
ผมเนี่ยได้ข่าวมาเหมือนกันว่าน้องลียาเนี่ยอยากมีน้องอีกคนนึง
พี่แจ็คไม่มี เออ
อ๋ออยากมีน้อง
แต่พี่เป๊กเนี่ยไปทำหมันแล้วเจ๊
พี่ย่าจับพี่ไปทัน
เออ
นี่เรื่องจริงๆว่ะ
เอาเหรอ
จริง
พี่ป้าพี่ย่าโหดว่ะ
โหดอะไร
ไปจับเขาทำหมันละ
เราไม่อยากให้มีปัญหาในอนาคต
ลียาอยากมีน้องตั้งชื่อเสร็จสับด้วย
เออ ตั้งชื่อเสร็จสรรพแล้ว
ชื่อว่าน้อง
อียา
ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยอียาเนี่ย
เขาบอกเขาอยากมีน้องผู้ชาย แล้วก็ถามว่าเราจะให้น้องชื่ออะไร
เออ
จะให้น้องชื่ออียา
ไอ้ยา
ชื่ออียา
เออเขาตั้งชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
เออ แล้วยังไงแล้วจะมีคนยังไงถ้าเกิดจะมี
คือเอ่อจริงๆเราก็มีตัวอ่อนเก็บไว้อยู่แล้วพี่เป๊กเขาก็
ของพี่เป๊ก
อ๋อ
คัดเชื้อเก็บไว้อะไรอย่าง
อ๋อ
อืม
เงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็คือถ้าเกิดว่าจะจะมีคนเนี่ยมันก็ต้องเป็นทางวิทยาศาสตร์แล้วอะอืม
ครับคือไปฝากสเปิร์มสเปิร์มไว้แล้วที่ธนาคารแล้วแล้วผมต้องถามต่อว่าเวลาสเปิร์มไปแช่แข็งเนี่ยคุณภาพมันจะไม่ตก
ใช่
เห็นเขาบอกมันจะตก
มันเก็บได้ยี่สิบปีเลยนะ
อืม
อืมแต่เห็นใช่เก็บได้ยี่สิบปี
เดี๋ยวนี้เหรอพี่
โอ้โห
อืม
เหรอ
ใช่แล้วตัวอ่อนที่ที่ที่เราฝากไว้ก็เก็บได้ยี่สิบปีเหมือนกัน อย่างลียาเนี่ยกว่าที่จะมาเป็นลียาก็ก็แช่แข็งอยู่ประมาณสี่ปี
อืม
ไม่เอาประมาณสามปีอะ
อ๋อลียานี่แช่แข็งมาก่อน่
ใช แช่ไว้ก่อนค่ะ
โอ้เพิ่งรู้เพิ่งรู้
ใช่
ทำไมคนเรามันมีลูกยากนะคนที่คนที่คนที่อยากจะมีเนี่ยมันมียากแต่คนที่ยังยังไม่อยากมีเนี่ยมันหัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปีอย่างกับกระต่ายอ่ะ
นะ จริง มียาก
เออ
เออ
จริง
นี่แต่มีคนเคยบอกว่าไงรู้ป่ะเหมือนแบบประมาณหมอดูอย่างเงี้ยนะเขา
ว่า
อ่า
บอกว่าถ้าเกิดว่าเอ่อคือหมายถึงตัวตัวแท้เนี่ยถ้าเกิด ท้องก่อนแต่งอะไรเงี้ยจะมีง่ายมากเลย
ครับ
ๆเหรอ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตามแบบแต่งงานแล้วมีถูกต้องเนี่ยจะมียากไม่รู้จริงหรือเปล่า
จริงๆ คนเราเวลาพร้อมทุกอย่างเนี่ยมันก็จะยากไง
ฮะ
อ่
อ่า
อันนี้จริงๆทุกอย่างแต่เวลาเราดูสิไม่พร้อมปุ๊บเอะอะปุ๊บปั๊บรับโชคกันตลอดเลย
า นี่
จริงๆ
ตื่นมาคุย